ในสมัยที่ การแตกแยกสามัคคีของคณะสงฆ์แตกแยกเป็นยี่สิบแปดนิกาย พระโมคคัลลีบุตร เป็นผู้ที่รวบรวมตำรานั้น พระตำรานี้แยกก็มาว่าพระพุทธเจ้านั้นขี้หอม ตดก็หอม ร่างกายจากไม่เน่าไม่เปื่อย อีกตำราหนึ่งเนี่ย ตอนนี้ก็เลยเข้าประชุมคณะสงฆ์พระพุทธเจ้า บริโภคอะไรฉันอะไร เออจึง มีขี้ที่หอม มีลมผายลมออกมามันหอม เออพระพุทธเจ้ากินน้ำหอมตลอดหรือไงอันนี้นะ แล้วไปถกกันในสภาในการทำสังคายนาในพระเจ้าอโศกมหาราช กับพระโมคคัลลีบุตรในสมัยนั้น ถกกันไปถกกันมาก็ลงที่ร่างกายเป็นสิ่งปฏิกูลเน่าเหม็นเป็นไปไม่ได้หรอกก็เลยยก ไอ้ลัทธินั้น นิกายนั้นออกไป แต่ก็ไม่ทราบว่าก็เขียนไปที่ไหนเราก็ไม่ทราบเพราะเราไม่ได้ศึกษาเราก็ไม่ได้สนใจสิ่งนั้นเพราะเราเชื่อพระพุทธเจ้าว่าร่างกายนี้เป็นสิ่งปฏิกูลเน่าเหม็น นี่แหละมันก็เลยเกิดเรื่องนี้ที่อำเภอเขาสวนกวางนี่ใกล้ๆเรานี่นะฟากภูไปนี่แหละ พอสุขน้อยมาพูดให้ฟังว่าเป็นงานศพ ก็เรื่องนี้เรื่องนี้แหละเรื่องเรื่องคัมภีร์นี่แหละลูก เรื่องไอ้นี่แหละไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้โสดาบันนี่แหละที่ที่ลูกเขาส่งมาเมื่อวานนี่แหละ นี่แหละ ศึกษาไปยังไงไม่ทราบอ่ะก็เลยว่าตัวตัวเองนี่เป็นโสดาบัน ถ้าใครเป็นโสดาบันในครอบครัวนั้นเป็นผู้ปฏิบัติธรรมนั้นร่างจากไม่เน่าไม่เปื่อย ไม่ต้องมา จะเผาเลยนี่ให้ครบเจ็ดวันซะก่อนจะให้ดูว่านี่คือพระโสดาบันได้แค่สองวันเน่าเฟะเลยอ่ะ พระเจ้าน้อยเลยมาถามเราเราก็เลยบอกว่าโอ้ยมันก็ไม่มีในหลักคำสอนพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าไม่ได้บัญญัติว่าร่างกายนี้เป็นสิ่งที่เลิศสิ่งที่ประเสริฐร่างกายนี้ไม่ใช่พระอรหันต์นี่ ต้องเข้าใจอย่างนี้ ร่างกายไม่ใช่พระอรหันต์ ร่างกายนี้เป็นสิ่งปฏิกูลเน่าเหม็น ร่างกายนี้ประชุมกันตั้งเป็นก้อนขึ้นระหว่างธาตุทั้งสี่ดินน้ำไฟลมอ่ะ ถึงกาลเวลาก็ต้องแตกสลายนั่นธาตุดินก็ส่วนดินธาตุน้ำส่วนน้ำธาตุไฟส่วนไฟธาตุลมส่วนลมไปตามนั้น ก็ไม่เห็นว่า ร่างกายนี้ เป็นพระอรหันต์ร่างกายนี้เป็นพระโสดาบัน ร่างกายนี้เป็นพระอนาคา เป็นพระสกิทาคา ก็ไม่มีบอกไว้นี่ลูกอ่ะ จิตต่างหากนี่จิตพระ อรหันต์จิตของพระอนาคาจิตพระสกิทาคาจิตของพระ โสดาบัน จิตต่างหากลูกเนี่ย ที่เห็นอรรถเห็นธรรมแล้วละวางขันธ์ห้าได้ ละสักกายทิฏฐิความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายได้